สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ แฟนเพจ อาร์ท ธนกรหมอลำใจเกินร้อยนะครับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์กับ superwoman ผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงต้นแบบนะครับ คุณแม่ตัวอย่าง คุณแม่ดีเด่นนะครับ วันนี้เรามาที่โรงสี
ชัยสิริ
ชัยสิรินะครับที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ แล้ว ข้าวหอมมะลิแฟคทอรี่
นะฮะคุณแม่จะพาดูผลิตภัณฑ์และสินค้านะครับอาแม่ชมเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิ อันนี้เป็นข้าวกล้อง อันนี้เป็นข้าวเหนียว อันนี้ข้าวกล้อง อันนี้ข้าวหอม อันนี้ข้าวห้าสี อันนี้ข้าวกล้องปากกาอำปึลเป็นภาษาเขมร
แปลว่าอะไรแม่
ปากกาอำปึลคือดอกมะขาม
ดอกมะขาม
ค่ะ คือเป็นภาษาอีสานปากกาอำปึล
ปากกาอำปือ
จากปากกาอำปึลอันนี้ข้าวไรเบอรี่ค่ะแล้วอันนี้ก็คือขนม ขนมขบเคี้ยว อันนี้ทำชาวบ้านทำมา มาฝากมาขาย
เราก็แบบ
เป็นฝีมือชาวบ้าน
ช่วยชาวบ้านด้วย
ช่วยชาวบ้านด้วยค่ะ แล้วตอนนี้อันนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกัน เหมือนกันกับที่โชว์หอมมะลิกับไรเบอรี่ กับปากกาอำปืนค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยครับ
แล้วทีนี้ไปดูรางวัลที่เราได้รับ
ไปดูรางวัลคุณแม่ที่เราได้รับการันตีนะครับ
มาดูรางวัลที่เราได้รับ สวัสดีครับ
คุณแม่สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเรามาเรามาดูรางวัลคุณแม่
แล้วเวลาดูกับรูปทำไมนุ่มหนุ่ม
โอ้โหรูปก็คือรูปแหละ
หนุ่มมาก นี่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 สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเนี่ยอันนี้คือประเภทเกียรติบัตร เพื่อแสดงว่าห้างหุ้นส่วนสุรินทร์ไทยสิริได้รับเข้าระบบอะไรเนี่ยอ่านจัดการความปลอดภัยด้านอาหารจ้าแล้วทีนี้ต่อไปอันนี้คือกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์ กรมการค้าภายในมอบเกียรติบัตรให้โรงสีสุรินทร์ไทยสิริ รับมาแล้ว 5 ปีซ้อน 1 2 3 4 5 แล้วได้โรงสีข้าวอ่าอะไรนะ
สามสี่ห้า
ดาวทอง
อืม
ได้ได้โรงสีข้าวดาวทองด้วย แล้วก็ได้รับรูปพนมมือ 5 ปีซ้อน อันนี้อะไรเนี่ยอ่านผู้ผลิตและจำหน่ายข้าวมาตรฐานของกระทรวงพาณิชย์ อันนี้มอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงห้างหุ้นส่วนสุรินทร์ชัยสิริข้าวหอมมะลิ ได้คัดสรรอย่างภาษาอังกฤษอาจอ่านก็
อัดตาอัดให้บ่เห็นหุงแม่
ไหวอัด ตามให้ดี
แม่มีเคล็ดลับอะไรไหมครับ ในความประสบความสำเร็จแบบว่าอ่าเป็นวิทยาทานแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลาย
ก็
ๆ คนที่เห็นเห็นคุณแม่วันนี้แล้วแบบอยากเป็นตัวอย่าง
ก็มีประสบการณ์ประสบการณ์แล้วก็ความขยัน ซื่อสัตย์ประหยัดอดทน
ซื่อสัตย์ประหยัดอดทน
ค่ะ แล้วก็อันนี้
อืม
ข้าวหอมมะลิระดับห้าดาว ได้ทุกปี อันนี้ได้ครอบครัวร่มเย็น
นะครับ
หมด
สุดยอดเลยนะครับคุณแม่ครับ
หมด
ในคลิปนี้เขาบอกว่า คุณแม่ดีใจไหมที่แบบว่าอ่าในอนาคตอ่าพี่บอยกับพี่แอนอาจจะได้แบบอ่าเขาเรียกว่ายังแต่งงานอย่างเงี้ยครับ
โอ้ดีใจด้วย ที่ลูกประสบความสำเร็จ
เราต้องใช้คำว่าอนาคตเนาะ
จ้าดีดีใจด้วย
แม่ จะ
ประสบความสำเร็จ ไม่ว่า
บาง บางอย่างที่แม่ไม่อยากตอบแม่ก็ไม่ต้องตอบก็ได้
ไม่เป็นไร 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 พูดเลย พูดเลยบ่เป็นอย่างคือพูดจากใจ
อ่ะ
พูดจากใจ
นี่นี่เพื่อนบอกว่าอันแม่อยากถามว่าอันแม่ดีใจไหมที่ได้จะ อ่า ในอนาคตข้างหน้าจะได้ลูกสะใภ้เป็นแอนอรดีอืม
ดีดีใจ
ต้องใช้คำว่าอนาคตเนาะแม่เพราะว่าตอนนี้มันยังแบบ
ดีใจ จ้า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 
เรายังคบหาดูใจกันอยู่ศึกษาอยู่
ใช่ ใช่ ไม่เป็นไร ดี
เพื่อนบอกว่าสายจอบแม่รีวิวแอนอรดีให้หน่อยเป็นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจเออดีใจแหละเนาะได้ลูกไผ่ก็ดีใจแหละ
เออ
ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันอย่างนี้
นะครับ
จ้ะ
ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนนะครับอันนี้คติประจำใจของคุณแม่แล้วก็เคล็ดลับในความประสบความสำเร็จ
ใช่ ใช่ ใช่
อ่า เห็นคุณแม่แข็งแรงอายุเจ็ดสิบกว่า คุณแม่มีเคล็ดลับดูแลสุขภาพยังไงบ้างครับ
ก็นอนแต่หัวค่ำนอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้า แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ ทานข้าวกล้อง
ข้าวกล้อง
ทานข้าวหอมมะลินี่แหละ แข็งแรง ทานข้าวหอมมะลิข้าวกล้องนะคะ จะได้แข็งแรงทานปลาทานผัก ผลไม้ อาหารครบห้าหมู่แข็งแรงแน่นอน ไม่ต้องอาหารเสริมหรอกเด้ออาร์ตเพราะว่าฉันถามลูกแล้ว ลูกอาหารเสริมต้องไหมไม่ต้องแม่ ให้แม่ทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็ออกกำลังกายพอแล้วคุณนะโอเค
อืม
นี่แหละ เคล็ดลับแม่มีแค่นี้
แอนหน้าเหมือนคุณแม่เลย
เหมือนใช่ไหม
พี่บอยก็เหมือนแม่
บอ
อืม
เหมือนบอแสดงว่า
เหมือนตรงแก้ม
แต่ชาติปางก่อนเคยทำบุญร่วมกัน เนาะ
คือไม่แปลกใจเลยนะครับทำไมพี่บอยถึงแบบว่ามีทัศนคติที่ที่ดี แล้วก็แบบทำอะไรเหมือนแบบชอบประสบผลสำเร็จทุกครั้งคือ
ใช่ ใช่
มันเป็นความโชคดีของพี่บอยที่ได้เจอแบบอ่าบุคลากรได้เจอกัลยาณมิตรที่แบบว่า
ใช่ ทุกอย่าง ทุกอย่างดี
มีแต่คนดีๆเข้ามา
ใช่ ทุกอย่างดี
แล้วทีนี้แต่ละคนก็จะแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้พี่บอย พี่บอยก็จะซึมซับ อันไหนที่อันไหนที่เพื่อนสงสัยเพื่อนจะถาม
ใช่ จ้ะ
เรียนรู้จากแบบอ่ากัลยาณมิตรจากแม่ๆจากพี่ๆที่เข้ามา
ค่ะ ที่มีประสบการณ์และประสบความสำเร็จมา
ตัวอย่างวันนี้ก็แบบมาเห็นคุณแม่ พี่บอยก็นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิต
นี่นี่ยังไม่เห็นนาแม่ด้วย
ใช่ไหม
นาแม่อีกเยอะ
อืม
ที่นาอีกเยอะ หลายร้อยไร่อยู่
นี่อาร์ตเห็นเห็นแม่ละเจอแม่แม่ทุกครั้งแสดงเห็นเห็นแม่ใส่ใส่สร้อยอ่าเส้นนี้แล้วก็ต่างหูคู่นี้ทุกครั้งเลยอันนี้เป็นเส้นโปรดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
เส้น
ชอบมาก
เส้นโปรด
ชอบ
อันนี้อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรแม่
เพชร เพชรหกกะลัด
หกกะรัตป้า
สร้อยคอนี่หกกะลัด
อันนี้
มือนี่สี่
มือนี้สี่นะครับ
ต่างหูสามทั้งหมดสิบสามกะลัดอยู่ในตัวแม่
สิบสามกะรัตอยู่ในตัวแม่
เพราะว่าแม่ชอบเพชร
อืม
แต่แม่เป็นคนชอบซื้อทอง แต่แม่ไม่ใส่ทอง แม่สะสม
สะสมอย่างเดียว
ชอบสะสม สะสมทอง
อันนี้คือเครื่องเพชรที่ใส่ไปแบบว่าในโรงสีนะครับ
โอ้ใส่ประจำเลย ใช้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
อืม
ไม่เคยถอดเลยค่ะ
อันนี้ซีคือเส้นโปรดเลย
ใช่ ใช่ เพราะราคามันแพงไง
สิบสามกะรัตสวยมากแม่ แม่มาเล่นไฟมากขอดูแหวนหน่อย
อันนี้สี่ อันนี้สี่
นี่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 
อันนี้หก
หก
หูนี้สาม
หูนี้สาม
ทั้งหมดสิบสามค่ะ
นะครับ อันนี้คือเราให้ให้ดูคุณแม่เพื่อเป็นวิทยาทาน แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับ
ซื้อมาเยอะ
หลาย ๆ คน
ซื้อมาเยอะเจ็ด
นะครับ ที่แบบบางคนเขาท้อแท้แบบ
เจ็ดล้านกว่า
นะครับ บางคนที่แบบว่าเพื่อนท้อแท้เนาะแม่แบบ เพื่อนก็แบบอาจจะมาเปิดดูเราแล้วแบบมีแรงบันดาลใจในการแบบ
ค่ะ
ฮึดสู้ทำงานอย่างเงี้ยครับเป็นพลังบวกให้กับหลาย
ใช่
ๆ คน อย่าท้อนะครับ เห็นแม่เป็นตัวอย่าง ดูแม่เป็นตัวอย่าง
ไม่ต้องท้อไม่ต้องท้อทำต่อไป อันไหนที่
แม่เคยท้อไหม
ไม่ท้อ
ไม่ท้อ
นี่แต่จะสู้ตัว
สู้
ฉันน่ะ เหมือนบอย ถ้าเจอปัญหาอะไรปุ๊บจะนิ่ง พอนิ่งเสร็จปุ๊บเดี๋ยวคิดได้แล้วทำจะเป็นอย่างนั้น จะไม่เคยโวยวายว่าอุ๊ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างงู้นไม่เคยมีแต่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฉันคิดก่อน คิดได้แล้ว เดี๋ยวฉันแก้ คือ ทุกคนต้องมีทำความผิดผิด คือตัวอย่างที่ผิดทำไว้เพื่อให้เราแก้
อะไรนะแม่ขอแบบ
อะไรที่ผิด เราแก้ได้ เราแก้ได้
ทุกคนคือทุกคนเคยทำผิด
ใช่ แต่เราก็แก้ได้ ทุกคนผิดได้แต่แก้ได้เออแต่ก่อนเขาเป็นผู้ร้าย เดี๋ยวนี้เขาเป็นคนดีก็มีเออเราอย่าไปคิดว่าเขาชั่วแล้วเขาจะชั่วตลอด ไม่ใช่ เขาเปลี่ยนใจได้เขากลับตัวได้ เราเหมือนกัน บางทีเราทำผิดเราก็บอกเออเออแล้วไป เดี๋ยวเราค่อยมานั่งคิดคิดใหม่ทำใหม่อืมอย่างนั้น
นี่ ใครที่ผ่านเข้ามาก็อย่าลืมแวะนะครับถนนเส้นอะไรนะแม่
แวะเลยค่ะ
ถนน
ถนนปัทมานนท์เส้นท่าตูมร้อยเอ็ดอำเภอจอมพระกมที่ยี่สิบเก้าค่ะ กาแฟอร่อย กาแฟออร์แกนิกนะคะ ปลูกเองคั่วเอง ขายเองชงเอง ซื้อภูเขาหนึ่งลูกไว้อยู่ที่เชียงใหม่ ไว้ปลูกกาแฟเพื่อมาจำหน่าย ให้ลูกค้าได้ทานกาแฟอร่อย
มีที่นี่ที่เดียว
ใช่ มีที่นี่ที่เดียวที่อื่นไม่มีค่ะ มีแต่กาแฟซื้อจากกรุงเทพ แต่ของเรานี่สดจากไร่ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ
สดจากไร่ค่ะ
คือนโยบายคุณแม่ที่ทำร้านกาแฟ คุณแม่ทำแบบเพื่อสนองตัวเอง
ใช่ถนอมตัวเองด้วยแล้วก็อยากให้ลูกค้าได้ชิมด้วย
อาร์ตอาร์ตให้แม่พักดีแล้ว
อืม
เฮ้อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแม่บอ
ไปได้อีก
แม่เหนื่อยแม่ก็บอกว่า
กว่า
แม่ เดี๋ยว
เดี๋ยวไป
อันนี้บอยขอแบบ
ไปเดินคลองถมได้อีกสามรอบ
ขอลาลาบและรวมคือทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลที่เรามาดูกันนะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่เรายังไม่ได้ถามถึง
อ่า
ถามแล้ว
แม่บอยขออนุญาตถามว่าอยู่ตรงคอแม่เท่าไหร่นะครับ
อ๋อ
นี่นี่นี่ขออนุญาตนะครับแม่นี่
นี่บอก
นี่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 เออ
แม่
สี่ล้านกว่า
ถ้า
อยู่นิ้วเท่าไหร่ครับ
นี่นิ้วนี่สองล้านกว่า
นี่
เออแล้วต่างหูล่ะ
อันนี้สวยมาก
ต่างหูนี่ก็ล้านกว่า
ครับแม่ แม่เดินออกมา เครื่องประดับคือทั้งตัวสิบกว่าล้าน เออ แม่
ก็
แม่ปะบอยพาไปเที่ยว
ก็ ก็ก็เราชอบแล้วเนาะ
แม่ทั้งหมดกี่กะลัดนะที่แม่บอก
สิบสาม
สิบสามกะลัด
คือไอตัวเล็กๆเขาเคยเอามาเสนอแม่นะ
นี่ไง อันเล็กๆแบบนี้แม่ไม่ไม่ใส่
แม่บอกว่า เอาเอาไว้ให้วัยรุ่นใส่ คือเราต้องใส่สมวัย อันนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่น
อืมแม่
อันนี้สำหรับสูงอายุ
มาอยู่ใกล้ๆแม่คือไม่ได้เลยนะนี่
สูงอายุ
แม่แม่เอา
ฉันเห็นของคุณแม่ต๊อกแต๊ก
อืม
จะบอกว่าของแกสี่กันหลักเท่าของฉัน
อืม
สี่กันหลักเท่านี้
อันนี้ของแม่มีสองวงวงนี้ก็สวยวงนี้ก็สวยนะ
ก็มันแม่ชอบซื้อไง ชอบสะสมไปชอบซื้อชอบสะ
ให้แม่พักได้แล้วอาร์ต
เห็นเห็นของแม่ต๊อกแต๊ก
แม่ไม่เหนื่อย
แม่ต๊อกแต๊กบอกว่า แอน เอาแค่สี่กะลัดเท่าของแม่พอไม่ต้องเอา
แม่ตอกแตกเออสายจอบตัวจริง
สายจอบเขารู้รู้จักหมด
ก็ฉันเบิ่งเนาะก็ฉันดูแต่ฉันไม่ปรากฏตัว
เอาแค่นี้ล่ะอาร์ตนะครับขอบคุณขอบคุณแม่มากๆ
ฉันฉันอยู่ ฉัน
เดี๋ยวแม่กลัวแม่เหนื่อย
ฉันอยู่ ฉันอยู่เบื้องหลัง ฉันคอยดู
ครับ
สายจอบ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วนะครับ
ค่ะ สายจอบเหรอเนาะสายจอบก็จอบไป
ต่อแม่ไม่ไหว